หลายคนมีคำถามว่าสถาปนิกเมื่อได้รับบรีฟจากลูกค้าแล้วนะคะ เรามีขั้นตอนกระบวนการการทำงานอย่างไร วันนี้มีคำตอบมาให้ค่ะ หนึ่ง คือทำความเข้าใจกับบรีฟลูกค้าให้ครบถ้วน อย่างเช่น อยากได้บ้าน อาคาร พูลวิลล่า สำนักงาน มีโจทย์หรือข้อจำกัดอะไรบ้าง เช่น พื้นที่ขนาดเล็ก มีงบประมาณจำกัด กฎหมายอาคาร Mood and Tone ที่ต้องการหรือสไตล์บ้านที่ลูกค้าชอบเป็นแบบไหน สอง ศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องหลังจากได้รับโจทย์แล้วค่ะ เราต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม เช่น กฎหมายอาคารและผังเมือง ว่าพื้นที่นี้เนี่ยตั้งอยู่ในผังสีสีอะไร สภาพแวดล้อมของพื้นที่เป็นอย่างไร เรียกว่าการทำ Site Analysis นั่นเองค่ะ สาม คิดคอนเซปต์ของงานค่ะ โดยเป็นการกำหนดโจทย์หลักของบ้านหลังนี้นะคะ ว่ามีแนวคิดในการออกแบบอย่างไร สี่ จัดทำแบบร่างค่ะ อย่างเช่น การวาง layout การวางแบบแปลนขั้นต้น ตำแหน่งห้องอยู่ตรงไหน ตัวอาคารจะวางอยู่ตรงไหนของทางที่ดิน การเข้าถึงที่ดินเป็นยังไง การเข้าถึงตัวอาคารเป็นยังไง เพื่อให้ลูกค้ามองเห็นภาพรวมของโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ห้า คือการพรีเซนต์ให้ลูกค้าดูและเก็บ feedback หก คือการปรับแก้และทำแบบก่อสร้างค่ะ ข้อที่ เจ็ด หลังจากที่ได้จัดทำแบบก่อสร้างแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการจัดทำแบบขออนุญาตค่ะ หลังจากรับบรีฟจากลูกค้าแล้ว สิ่งสำคัญคือการทำความเข้าใจกับความต้องการให้ชัดเจน การวางแนวคิดอย่างมีทิศทาง และการสื่อสารอย่างต่อเนื่อง จะทำให้กระบวนการงานออกแบบราบรื่น รองรับการปรับแก้ และสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าได้ในระยะยาวค่ะ ถ้าใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับงานออกแบบงานสถาปนิก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จาก Bangkok Bab Plan นะคะ